สวัสดีค่ะทุกคนเอาเขาขึ้นเล่าจ้าสองล้านสุดท้ายจ้านี่ นี่กอกแล้วเนาะค่ะนี่ กำลังเอารถไถทยอยขึ้นค่ะ จ้ะ สองล้านจ้านี่ กาได้ร้อยกว่าถุงเนาะค่ะนี่ จ้ะ นี่ จ้ามื้อนี้มีตาลูกตาหลานนะจ้าลูกชายสองลูกชาย ลูกชายผู้หนึ่งก็เก่งแล้วล่ะแต่ลูกชายผู้ที่สองน่ะฝึกใหม่มสอง นั่น ลูกชายหล่ะ ผู้นั้นเก่งแล้ว พอขับรถไถ นี่ใครอายมาซอยนะจ๊ะพี่น้อง หามขึ้นอันนี้ประมาณหกสิบแปดกระสอบจ้ะล้านนั่นสี่สิบแปดเป็นร้อยกระถงค่ะพี่น้อง ก็สิ้นสุดฤดูการทำไร่ทำนาแล้วพี่น้องจ้า กับปีหน้าค่อยว่ากันไหมเนาะค่ะทุกคน นี่จ้ะ กะกอเรียบร้อยมัดเรียบร้อยแล้วจ้ะเลี้ยงเสลายเสลายหุ้น กะนี่แหละจ้ะ มื้ออื่นเราก็สิได้ทำความสะอาดถนนหนทางเก็บผ้าเก็บแพนแล้วจ้ะ ผ้าปิดผ้าล้านเนาะค่ะพี่น้อง ก็ทำความสะอาดหนทางต่อไปเนาะเพราะว่าเราก็ อาศัยทางหลวงเนาะตาก เขาเราก็สิได้เก็บฟืนเก็บไฟจ้ะ เป็นนั้นว่าแล้วแล้วเนาะ แหมลูกข่อยแบกผู้เดียวพุ่นนะ อันนี้น้องเป็นไหม หัดให้น้องไหมมาหายเขาใส่แม่มือแรก บ่ค่อยปากดอก มันสิเป็นเจ้าสมางจักหน่อยดอกลูกใส่หลากะได้ นี่เฮ็ดซอยอ้ายเอ้ายกลูกยก พอเพิ่นแหงว่าอยู่ ยกมา ไก่งานงิ้วแล้วพอสิให้รางวัลไปเที่ยวงานงิ้วยิ้มเปยเปยพะนะลูกใส่หลาว่า อืม ถอยมาถอยมา สองล้านสุดท้ายแล้ว ขนาด ซ้ายสองซ้าย น้ำจิลูก น้องก็บ่ใส่ถุงมือในลูกบ่เก็บบ่ ลูกข่อยก็บ่ปากมาบ่ยิ้ม บอกพ่อแม่พ่อไปลูก อืม ทวนทวนเลย ก็ปีนี้ทุนค่าใช้จ่ายเป็นหลายเนาะค่ะ ลูกเต้ามาเฮ็ดซอย ถ้ากว่าปีนี่อ้ายเลาไปเป็น อั่น นายหน้ารถเกี่ยว โอ๊ย จ้างมาสุกี้สุกี้โลด จ้างฮอดตาก ปีนี้ลูกชายมาเฮ็ดซอย เสาร์อาทิตย์ก็พอได้ญ้อนอยู่เดะเนาะพี่น้อง แบ่งเบาภาระพ่อกับแม่ได้อยู่ ผู้น้องสูงกว่าอ้าย เอาน้ำให้น้องแหน่ น้ำกินน่ะ น้องกินน้ำอีกบ่ลูก
เอาไปด้วย
เอาน้ำให้น้องแหน่
เอาวะ นวดเอาน้ำบ่
นี่จ้ะเดี๋ยวประมาณสิบกว่าสอบหรือยี่สิบพุ่นแล้วนี่
พอแล้วครับ
พอพอ ไอ้หนึ่งกินนมมักกินนมไอ้หนึ่งบ่มักกินนม จอยกับสูงเอา นี่จ้ะ เดี๋ยวสามสามข้อง อืม
ไปได้พ่อ
พ่อพ่อพ่อบอกพ่อแม่ลูก ใส่ดากลูกใส่ดาก เออ เราจะถ่ายเลย
ลงมาลงมาเลยลงมาเลย
ถอยมาถอยมาใกล้แล้วใกล้แล้ว ก็ปีนี้ฤดูการเก็บเกี่ยวก็ถือว่าเป็นที่พอใจเนาะพี่น้องฝนดีเนาะ ก็ได้เข้าตรงตามเป้าหมายด้วยจ้าพี่น้อง ก็ได้ เกือบห้าร้อยถุงอยู่ดอก ปัน เพิ่นออกแล้วเนาะค่ะให้ทั้งเฮ็ดนาเพิ่นทั้งนาเจ้าของเนาะจ้าพี่น้อง ไปเกือบห้าร้อยกระสอบอยู่ดอกจ้าก็คุ้มค่าอยู่ดอกจ้าเพราะว่าค่ารถไถเราก็บ่ได้จ้างเนาะ มันนี่ค่านี่เราก็บ่ค่อยได้จ้างเนาะจ้ะนี่ค่าให้ บ่ได้จ้างแต่ค่ารถเกี่ยวเราก็สิเหลือค่ารถเกี่ยวเนาะค่ะ นี่เหลือเท่านี้ละจ้า นี่จ้ะ นี่ใกล้สิแล้วหรอค่ะ อืม กะ นี่จ้ะ ประมาณอันนี้ หกสอบเนาะค่ะนี่หกสอบสุดท้าย อืม ก็เสร็จแล้วไปบ้านเนาะค่ะ อันนี้เอาไปไปบ้านสาวแสงด้วยจ้านี่ อืม หกสอบสุดท้ายจ้า
เย็บเย็บเย็บ เย็บเย็บเย็บ
พอ กะ นี่เหลือหกสอบสุดท้ายจ้าสู้ลูกสู้ สองชาย ผู้หนึ่งเว้าดูผู้หนึ่งบ่ปากเอาลงไป กะ คลิปนี้เท่านี้ก่อนเนาะจ้าสาวแสงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อจ้ากะแล้วค่ะแล้วก็สิพ้อกันดูๆดอกพี่น้องค่าเก็บเกี่ยวข้าวจ้าก็เลยห่างหายเป็น โดนไปนานเนาะจ้านี่กะ สาวแสงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อจ้าเด้อ ช่องน้อยๆจ้ากะคลิปนี้ขอลาก่อนจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบายจ้าทุกคนพ้อกันคลิปหน้าจ้าเดี๋ยวก็เจอกันจ้าเก็บข้าวแล้วแล้วจ้าข้าวขึ้นเล้าก่อนบายบายบาย